สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผม นี่อยู่กับมาร์คลูกบ้านโนนครับ เช้านี้พาพี่พาน้องมา หายามหนูกันนะครับผม บรรยากาศเช้ายามหกโมงครับบรรยากาศดีๆพี่น้องลมเย็นๆ เมื่อวานก็ได้มาใส่อยู่หานครับกับ เห็นตะลอยมันกัดยากัดอะไรครับผมไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ไงกับรอลุ้นพร้อมกันครับหมาอยู่ข้างคลองเลยนะครับผม ไงกับไปรอชมรอลุ้นกันเลยครับผม ครับผม ไปรอลุ้นอันแรกพร้อมๆกันครับผม ถ้าถ่ายกล้องสั่นกล้องไม่ค่อยนิ่งขออภัยด้วยนะครับ เดินในน้ำพี่น้อง อันแรกยังอยู่เหมือนเดิมครับผม อันแรกยังอยู่คือเก่าครับ แต่เหมือนมีรอยมากินข้าวอยู่ครับ แต่กลับไม่ลั่น ไปรอลุ้นต่อไปครับผม มองมายังอยู่เหมือนเก่าเลยครับกับ เรา เข่าหมดเกลี้ยงครับผม อันนี้ แต่กลับไม่ลั่นครับ มันกินไงของมันไม่รู้ครับผมเนี่ย เข่าหมดเกลี้ยงตับเลยครับนี่ แต่กลับเราอยู่คือเดิมเลย สุดยอดจริงๆครับลุงครับ รอยวิ่งลงมาจากข้างบน กินข้าวหมดแต่กลับไม่ลั่นครับผม อันนี้ยังอยู่คือเดิมครับ สงสัยรอยหนูดิ่งหน่อยแล้วว่าผมว่ารอยมันกินข้าวหลังกลับนี่ครับ นี่ครับรอยมีตัวกินข้าวอยู่ นี่ขาบงูครับผม ขาบงูอย่างใหญ่ครับ ยังอยู่คือเดิมครับ เราลุ้นอันสองอันสุดท้ายพี่น้อง ไม่รู้จะมีตัวหรือมีแต้มหรือเปล่าครับผม เดินเอาในน้ำครับผมนี่ เอา กลับหายพี่น้องอันนี้ โอ้ นี่นะพี่น้องกลับเราอยู่นี่ มีตัวอยู่ครับ โอ้ ยังอ้วนครับผม พี่น้องลากกลับเรามานี่ สวยอยู่ครับ มันอยู่พี่น้องเช้านี้ นี่ครับผมใส่ไปนี่กลับนี่ เห็นแตัวรอยขี่ครับ รอยขี่รอยกินยาอยู่นี่ครับนี่ ผมใส่ไปนี่ สงสัยรอยเดินมาทางนี้นะครับนี่เดินลงมานี่ ผมก็เลยวางไว้นี่ รอยลากมานี่ครับผม ตัวครับพอที่สวยอยู่พี่น้อง อ้วนอยู่ครับ ประมาณ หกเจ็ดขีดแล้วครับนี่ ตัวนี้ ใช่ได้ครับผม ลากลงน้ำ พอหมานครับเช้านี่พอมีแต้มอยู่หมานครับหมานครับผมในดวงสุดท้ายครับ ลากไปใส่ข้างกันนะครับกันไว้สองข้าง บัวปิดไว้ครับ นี่อยู่คือเก่าครับผม หนูน่าจะตัวเดียวกันนะครับ ตอนแรกผมใส่กันไว้เฉยหลังนี่ ครับผม จะเก็บกันพี่น้อง เห็นดูตัวอีกทีครับ อ้วนๆเลยพี่น้องนี่ ดูโคนหางด้วยครับนี่ ใช้ได้ครับ หนูตัวผู้พี่น้องนี่ ไปครับผม เช้านี้ก็พอมีความหมานมาฝากพี่ฝากมันน้องๆอยู่ครับ ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมเจ้าคลิปนะพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบคุณครับผม